ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการชงชาไต้หวันกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ตวงค่ะ ตวงนะคะ ตวงชาใส่เครื่องชงเลยค่ะ ประมาณ 2 ช้อนครึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็เตรียมชาที่ตวงนะคะ เข้าเครื่องชงเลยค่ะ อันนี้นะคะ แก้วมารอค่ะ น้ำชาออกเนาะค่ะ อันนี้ก็เราก็รอไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้ชามันหอมๆนะคะ ถ้าเรากดน้ำออกเลย มันก็จะไม่ค่อยหอมนะคะ เคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับ เคล็ดลับความอร่อย เราก็มาตวงกันนะคะ ตวงนมข้นจืดค่ะ ประมาณ 30 นะคะ นมข้นหวานค่ะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ไม่หวานมากก็ประมาณ 30 นะคะ ถึง 40 ถ้าเกิดชอบหวานมากก็ประมาณ 45 นะ อันนี้เราไม่ค่อยชอบหวานมากนะคะ คือมีความหวานในตัวอยู่แล้วค่ะ น้ำตาลค่ะ 2 ช้อนนะคะ Coffee Mate ค่ะ น้ำตาลก็แล้วแต่ชอบนะคะ หวานน้อยหวานมากนะคะ ถ้าคนที่ขาดความหวานเยอะก็ใส่เยอะนิดนึงก็ได้นะคะ ค่ะ นี่น้ำชา ปั่นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ คนอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เรียบร้อย ใส่แก้วเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยค่ะ เรียบร้อย แล้วก็น้ำแข็งโปะนิดนึง ตามด้วยไข่มุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชานมไต้หวัน